สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ไมโครโฟนตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ มันคือไมโครโฟน Zoom เอช วัน ครับ Zoom เอช วัน เนี่ยออกมาน่าจะประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ผมซื้อมาตั้งน่าจะประมาณปี สองพันเก้า หรือ สองพันสิบ เนี่ยแหละครับ Zoom เอช วัน เนี่ย เป็นไมโครโฟน เป็นเครื่องบันทึกเสียง ที่มีไมโครโฟนรับเสียงสเตอริโอนะครับ มันจะเป็นวางไมโครโฟน สอง ตัวเป็น pattern เอ็กซ์ วาย นะครับ เพื่อจะรับเสียงจากทางด้านหน้านะครับ คุณภาพของของไมโครโฟนประเภทนี้เนี่ย มันจะรับเสียงได้ดีมากเมื่อเมื่อเทียบกับกล้องวิดีโอ เมื่อเทียบกับตัวบันทึกเสียงในในกล้องถ่ายภาพหรือกล้องวิดีโอนะครับ แล้วก็ มันใส่ถ่าน หนึ่ง ก้อนนะครับ ใส่ถ่าน หนึ่ง ก้อน แล้วก็ ตอนทำงานเนี่ย กดปุ่มทีเดียวรับเสียงเลยนะครับ กดอีกทีหยุดนะครับ มันใช้งานเรียบง่ายมากเลย แล้วก็ สามารถ setting ได้ว่า จะบันทึกเป็นแบบ เอ็ม พี สาม หรือเป็น เวฟ นะครับ ถ้าเป็น เวฟ เนี่ยจะบันทึกได้ถึง ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น standard ของเสียงระดับ ซี ดี เนี่ย มันก็จะเป็น สิบหก บิต สิบหก บิต เอ่อ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็บันทึกได้นะครับ แล้วก็ ด้วยความที่มัน ใส่ถ่านก้อนเดียวพกพาง่ายนะครับ มันก็ถูกใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับบันทึกเสียงทั่วไป บันทึกเสียงคอนเสิร์ต บันทึกเสียงสำหรับนักข่าวด้วยนะครับ โดยที่มันมีชุด kit ที่เป็น เป็น accessory อย่างอย่างอันนี้เป็นฟองน้ำกันลมที่จะเอามาสวมบนหัว ของมัน แล้วก็กลายถือเป็นไมโครโฟนใช้พูดบันทึกเสียงได้นะครับ แล้วก็มันจะมี มีก้านนี้ ที่จะเอามาหมุนเข้ากับด้านล่างของมันนะครับ เพื่อที่จะเสียบบนบนตัวจับไมโครโฟนบนเวทีนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวจับไมโครโฟนเนี่ยสามารถพยุงมันแล้วมันก็จะ เป็นมุมรับเสียงแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเสียบ รับเสียงแบบเป็นไมค์บูมก็ได้นะครับ ซึ่ง Accessory ตัวก้านไมค์กับตัวฟองน้ำก็จะมีแยกขายเป็น box set เลยนะครับ ซึ่งจะมีขาตั้งมาด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมซื้อแยกต่างหากไม่เกี่ยวกัน มันจะเป็นตัวขาตั้งเล็ก แล้วก็จะมี แท่น มีส่วนที่จะเสียบไมโครโฟนตรงนี้เพื่อที่จะ วางไมโครโฟนไว้บนพื้น บนโต๊ะ แล้วไมโครโฟนจะถูกแขวนลอยอยู่บน บนยางเส้นข้างในนะครับ เพื่อป้องกันแรงสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ทำให้ ทำให้แรงสั่นสะเทือนบนโต๊ะ อะไรก็ตามที่เราเคาะโต๊ะหรือทำงานบนโต๊ะเนี่ย ถ้า ถ้ามันต่อเชื่อมต่อกับไมโครโฟนตรงๆเนี่ย มันเสียงมันจะเดินทางผ่านของแข็งแล้วก็เข้าถึงไมโครโฟนได้เลย จะเป็นเสียงรบกวนในการบันทึกเสียง แต่ว่าพอมันมียางเด้งๆ ยางเด้งๆตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยป้องกันเสียงรบกวนเสียงสั่นสะเทือนได้นะครับ ไมโครโฟน Zoom H วัน เนี่ย เป็นไมโครโฟนอเนกประสงค์อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ นักดนตรีเนี่ยก็จะพกเอาไว้เพื่อจะบันทึกเสียงต่างๆที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้ว พอ ระบบกล้องถ่ายภาพมันพัฒนาระบบงานวิดีโอขึ้นมา แล้ว คุณภาพการบันทึกวิดีโอมันสวย มันดีกว่ากล้อง Handycam เนี่ย ไมโครโฟนตัวนี้ก็เริ่มถูกนำมาใช้งานร่วมกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เพื่อถ่ายวิดีโอนะครับ โดยที่จะมีการนำมันมาติด ติดอุปกรณ์เชื่อมต่อนิดนึง แล้วก็ไปเสียบอยู่บนกล้องนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเสียงให้ดีขึ้นเป็น เป็น external ใหม่สำหรับกล้องวิดีโอนะครับ อย่างตอนนี้ ผมก็ใช้กล้องวิดีโอ mirrorless นะครับ บันทึกคลิปวิดีโออยู่โดยที่ใช้ external mic อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเป็น shotgun mic วางอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ตัวนี้มุมรับเสียงค่อนข้างกว้างนะครับ อย่างถ้าถ้าเป็น shotgun mic เนี่ย มันจะรับเสียงแคบๆด้านหน้าที่มันชี้ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็น เอ็กซ์ วาย อย่างเงี้ยครับ มันก็จะรับเสียงกว้างๆเลยนะครับ แล้วก็จะให้ stereo image ที่ชัดเจนมาก ถ้าถ้าเราอยู่ตรงกลางมันรับเสียงเราเนี่ยเสียงก็จะเข้า balance เสียงก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดเราพูดเอียงๆ balance เสียงก็จะเข้าทางข้าง มันก็จะเป็นเสียงด้านซ้ายเสียงด้านขวาตามตามสภาพจริงที่บันทึกนะครับ ถือว่าให้ stereo image ที่สมจริงมาก ตัวนี้ คุณสมบัติค่อนข้างดี ถือว่าดีเลยแหละครับ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วย สิบ ปีที่แล้วราคา สามพัน กว่าบาท ปีนี้ก็ สามพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันมีลูกเล่นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือมันมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับอ๋อเดี๋ยวปกติเวลามันบันทึกเสียงเนี่ย มันบันทึกเป็นเป็นเซฟเสียงลงบน Memory Card ซึ่งใช้ Micro เอส ดี นะครับ แล้วก็ตัวมันเองก็มี Line Out หรือมีช่องต่อ Headphone นะครับ เพื่อที่จะเสียบเดินสายเข้ากับกล้องวิดีโอก็ได้ หรือว่าเสียบหูฟังฟังมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ คราวนี้มันมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ มันมีพอร์ต Micro Mini ยู เอส บี นะครับ เสียบสาย Mini ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์ มันจะทำหน้าที่ได้ สอง ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ หนึ่ง คือเป็น external card reader ซึ่งจะมองเห็นตัวไฟล์ที่บันทึกอยู่ใน เอส ดี card ฟังก์ชันที่ สอง คือเป็น external sound card ซึ่งก็จะเป็นไมค์ในตัวด้วยนะครับ ก็คือมันจะกลายเป็นไมโครโฟน ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่รับเสียงแล้วก็ส่งเป็นระบบดิจิตอลเข้าไปสู่โปรแกรมบันทึกเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้เสียงที่ดีมาก แล้วก็รับเสียงได้ไวมากนะครับ ผมในช่วงเวลาช่วงปีนี้เนี่ยเรามีปัญหาโควิด แล้วเราจะต้องมีการ meeting นะครับ เราก็ใช้โปรแกรม Zoom นะครับในการทำ conference กัน ไมค์ตัวนี้ก็สามารถที่จะเสียบเข้าปรับเข้ากับพอร์ต ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ใช้เป็น ยู เอส บี ไมโครโฟน แล้วก็วางไว้หน้าคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะ meeting มองผ่านกล้องของเว็บแคม แล้วก็ใช้ไมโครโฟนตัวนี้รับเสียงได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะรับเสียงได้ไวกว่าไมค์ที่ติดอยู่บนโน้ตบุ๊กนะครับ ถือว่ามีความอเนกประสงค์อย่างมากนะครับ สามารถใช้ได้ในหลาย ๆ งานหลาย ๆ หน้าที่นะครับ ก็แนะนำให้ให้คนที่สนใจพัฒนาคุณภาพเสียงของคลิปวิดีโอเนี่ยให้ดีขึ้นให้ดีมาก ๆ เนี่ยก็ลองใช้ไมค์ตัวนี้ดูนะครับ โอเคสำหรับการพูดถึงอุปกรณ์ก็ตัวนี้ขอจบเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ